สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาอัปเดต Bitcoin เช่นเคยนะครับ อย่างเมื่อวานนะครับราคา Bitcoin ก็มีการตกมาถูกไหมครับสำหรับผมตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า Bitcoin จะเริ่มกลับตัวลงไป test ที่ฐานหรือยังนะครับ อย่างที่ผมบอกหลายคลิปนะครับว่า Bitcoin มีโอกาสกลับลงไป test ที่ฐานถูกไหมครับ ถ้าจากที่ผมดูจากกราฟนะครับแล้วก็จาก indicator ทั้งหมดนะครับ Bitcoin ยังไม่ได้มีท่าทีที่จะกลับลงไป test ที่ฐานแรงๆนะหมายถึงว่าตกแรงๆนะครับ อาจจะเป็นแค่การย่อนะครับ การ sideway การเก็บแรงเงี้ยไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ถามว่าเหตุผลแรกคืออะไรนะครับ เพื่อนๆมาดูนะครับสามเส้นนี้เพื่อนๆเห็นไหมเส้นสีเขียวนะครับ เส้นสีชมพูนะครับ แล้วก็เส้นสีน้ำเงิน ทุกครั้งนะครับที่ Bitcoin เนี่ยมีการดีดขึ้นมาถูกไหมครับ หลังจากที่ Bitcoin มีการดีดขึ้นมาเนี่ย ถ้าหากว่า Bitcoin นะครับมีการปิดราคาต่ำลงมากว่าเส้นสีน้ำเงินนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือว่าตรงนี้ก็ตามนะครับ มันเป็นการบ่งบอกแล้วว่า Bitcoin เริ่มมีการอ่อนแรงของเทรนนะครับ หรืออาจจะทำให้ Bitcoin ตกลงไปหนักๆได้นะครับ แต่มันเป็นแค่โอกาส ส่วนมากถ้าเกิดเรามาสังเกตกันเนี่ย เราจะเห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เส้นสีเขียวอยู่ข้างบน เส้นสีชมพูอยู่ตรงกลาง เส้นสีน้ำเงินอยู่ข้างล่างเนี่ย มันเป็นการบอกเลยนะครับว่าเทรน bullish เนี่ยกำลังมานะครับ หรือว่ากำลังมาแรงมากๆนะครับ สิ่งที่ Bitcoin อาจจะทำได้ในเทรน bullish นะครับ ก็เป็นเพียงแค่การย่อลงมาชนเส้นสีเขียวหรือว่าเส้นสีชมพู หลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะพุ่งขึ้นไปได้ แต่สิ่งที่เราต้องสังเกตให้ดีคือ ถ้ามันเกิดการย่อลงมาต่ำกว่าเส้นสีน้ำเงินจริง ๆ แล้วปิดตรงนั้นนะครับ อันนั้นเนี่ยเป็นการบ่งบอกแล้วนะครับ ว่าในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนเทรนของ Bitcoin ได้จริง ๆ นะครับ อย่างถ้าเกิดผมพามาดูปี สองพันสิบเก้า นะครับ พอราคา Bitcoin ปิดลงมาต่ำกว่าเส้นสีน้ำเงินเห็นไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเรารอไปเรื่อยๆ ให้เส้นสีเขียวเนี่ยแทนที่จะอยู่ข้างบนนะครับ กลับลงมาอยู่ใต้เส้นสีน้ำเงินแทนเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่บอกคือเทรนของ Bitcoin เนี่ยเริ่มมีการอ่อนแรงแล้วนะ มันเริ่มมีความไม่มั่นใจเข้ามาในตลาดนะครับ ก่อนที่มันจะย่อมาที่ฐานมันจะต้องเกิดสัญญาณแบบนี้ก่อนนะครับ คือราคา Bitcoin ตกลงมาต่ำกว่าเส้นสีน้ำเงิน แล้วเส้นสีเขียวกลับลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้จะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกได้ดีเลยว่า อีกไม่นาน Bitcoin อาจจะมีการกลับลงมาเล่นที่ฐานได้นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ผมอยากบอกเพื่อนๆว่า เพื่อนๆต้องอย่าลืมนะว่าในภาพรวมระยะยาวเนี่ย สิ่งที่บอกกับเรามาคือ Bitcoin ยังสามารถขึ้นไปต่อได้นะครับ ผมอยากให้เพื่อนมาดู indicator ข้างล่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยตกลงมาอยู่ในกรอบเส้นสีเขียว อันนี้นะครับมันเป็นโอกาสนะครับในแต่ละ cycle นะครับที่บ่งบอกมาว่า ตรงเนี้ยคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่คุณควรซื้อ Bitcoin นะครับ ถ้าผมย้อนกลับไปเพื่อนๆดูปี สองพันสิบสี่ นะครับ ตอนที่เส้นสีน้ำเงินลงมาอยู่ใต้เส้นสีเขียวเห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาไหนก็ตามนะครับ ถ้าคุณได้เก็บ Bitcoin ไป แล้วคุณมองมาจากอนาคต ช่วงเวลานี้เนี่ยถือว่าเป็นราคาที่คนจะถามคุณเลยว่าเก็บมาได้ไงนะครับ หรือจะเป็นปี สองพันสิบเก้า ก็เช่นเดียวกันนะครับ ช่วงราคานี้นะครับ ผมให้ตอนที่มันอยู่ข้างบนเส้นสูงสุดของเส้นสีเขียวเลยนะครับ ราคาประมาณ สี่พัน เนี่ย ถ้าคุณมองย้อนกลับมาตอนนี้ สามหมื่นหกพัน ถูกไหมครับ คนก็จะถามว่าโหเก็บมาตั้งแต่ สี่พัน เลยเหรอ ปัจจุบันนี้ก็เช่นเดียวกันไม่ต่างกันเลยนะครับ คือถ้าเกิดเรามาดูดีๆเนี่ยเส้นสีน้ำเงินได้ตกลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเขียวตอนปี สองพันยี่สิบสอง ถูกไหมครับ ตอนนั้นเนี่ยราคาบิตคอยน์ประมาณ หมื่นหกหมื่นเจ็ดพัน ในอนาคตถ้าคุณมองกลับมา คนก็จะถามคุณเช่นเดียวกันเลยนะครับว่าเก็บบิตคอยน์ทันได้ไงตอน หมื่นหกหมื่นเจ็ดพัน จุดประสงค์ที่ผมมาทำคลิปนี้นะครับ คือผมไม่อยากให้เพื่อนแตกตื่นกันมากเกินไปนะครับ คือบิตคอยน์เนี่ยถ้ามันจะย่อลงมาที่ฐานจริงๆ มันจะมีสัญญาณบางอย่างบอกเรามาก่อนนะ เมื่อนั้นนะครับผมก็จะรีบมาทำคลิปบอกนะครับสำหรับใครที่เป็นสมาชิกในช่อง YouTube ก็จะได้เห็นคลิปก่อนนะครับ หรือใครที่สมัคร OKX ผ่านผมนะครับ แล้วเข้ามาในห้องซิกเนี่ยก็จะได้รู้ก่อนทันทีนะครับ แน่นอนนะครับห้องซิกไม่มีค่าใช้จ่ายนะ เพียงแค่คุณต้องสมัคร OKX ผ่านผมนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะย้ำเพื่อนๆนะครับ คือถ้าเกิดว่าราคาบิตคอยน์มีการตกลงมาจริงๆนะครับ อยู่เล่นแถวฐานนี่แหละ อาจจะไม่ถึงฐานก็ได้นะครับ แต่ตกมาแรงๆ แล้วส่งผลให้เส้นสีน้ำเงินลงมาอยู่ใต้เส้นสีเขียว ผมจะบอกได้เลยว่านั่นคือโอกาสที่ดีที่สุดอีกรอบหนึ่งที่ Bitcoin ให้โอกาสคุณในการซื้อนะครับ คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับผมเนี่ย ถ้ามันตกลงมาจริงๆ ผมจะเก็บเพิ่มนะครับ โอเคครับ ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ
As the bridges were falling down in the midst of endless time, we have built along this line, built our empire.